มาแล้วครับทุกคนครับ สวัสดีต๋อนเมื่อแลงครับ วันนี้ตางเหนือบ้านเฮาก็ยังฝนตกฝนซึงอยู่เหมือนเดิม วันนี้เฮาจะมาเสนอเมนูข้าวแลงกับเมนูคั่วผักกูดของเฮาครับผม มาครับ เดี๋ยวเฮาจะมาเริ่มเยียะกั๋นเลยครับผม อย่างแรกตี้เฮาต้องเตรียมเลยก็ต้องมีผักกูดครับ โดยอย่างต่อไปตี้เฮาจะต้องเยียะนะครับ คือเฮาก็จะต้องมาไซ้ผักกูดครับ เฮาก็จะไซ้เอาก้ายอดก้าใบตี้มันอ่อนๆ นั่นนะครับ อันตี้แก่ๆ นั่นอย่าไปเด็ดใส่เนี่ย มันตึงบ่ลำนะครับ มันจะก๋ายเป๋นแข็งไปเหียเน่อ จะไปหาว่าผมบ่เตือนนะครับ แล้วเมื่อเฮาไซ้ผักเสร็จแล้วนะครับ เฮาก็จะเอาผักไปล้างครับ และนี่หน้าต๋าตี้เฮาล้างเสร็จแล้วก็จะเป๋นจาอี้ครับผม และอย่างต่อไปเฮาจะต้องมาเตรียมพริกกับหอมเตียมของเฮานะครับ เฮาจะต้องเอาไปต๋ำๆๆ เป๋นอี้ก่อนนะครับ หมูครับ เฮาจะใจ๊สันคอหรือสามจั๊นก็ได้นะครับ ต่อไปเฮาจะไปตั้งกระทะใส่น้ำมันหื้อมันฮ้อนเหียหน้อยสักหน่อยนะครับผม เฮาก็จะกวนๆๆ น้ำมันมันทั่วกระทะนะครับ เพื่อตี้เวลาเฮาใส่หมูเข้าไปนะครับ มันจะได้บ่ต้องติดครับ น้ำมันนี่เฮาใส่น้อยๆ นะครับผม เพราะว่าเฮาเอาหมูเข้าไปคั่วแล้วมันหมูมันก็ตึงออกมานะครับ เฮาก็จะคั่วคั่วคั่วกวนไปกวนมาหื้อหมูมันสุกได้เหียสักกำนะครับผม พอหมูของเฮามันสุกได้สักกำแล้วเฮาก็เตรียมตั๋วแกนพริกกั๋นได้เลยครับ เฮาก็จะใส่พริกกับหอมเตียมตี้เฮาต๋ำไว้นะครับ ใส่ลงไปได้เลยครับ จากนั้นเฮาก็จะคั่วพริกคั่วหมูหื้อมันเข้ากั๋นและได้ตี้เหียสักกำนะครับ พอหมูของเฮามันได้ตี้จาอี้แล้วเฮาก็จะใส่ผักกูดของเฮาลงไปได้เลยครับ ใส่ลงไปแล้วเฮาก็จะกวนๆๆ หื้อมันเข้ากั๋นเหียสักรอบก่อนนะครับ พอเฮากวนหื้อมันเข้ากั๋นได้เหียสักกำนะครับผม เฮาก็จะปรุงรสด้วยน้ำมันหอยของเฮาได้เลยครับ ทุกอย่างปริมาณกะต๋ามชอบตี้เฮาชอบใส่ลงไปได้เลยครับ ต่อไปเฮาก็จะใส่ซีอิ๊วขาวครับผม และอย่างต่อไปตี้เฮาขาดบ่ได้แน่ๆ เลยครับ ผงชูรสครับ เฮาก็จะกะใส่เอาป๋ายจ๊อนของเฮานั่นนะครับ และอย่างต่อไปครับ เฮาก็จะใส่ผงปรุงรสเหียสักหน่อยครับผม เฮาจะบ่ได้ใส่นักนะครับ พอเฮาใส่ลงไปครบหมดแล้ว เฮาก็จะกวนๆๆ หื้อมันได้ตี้สักกำนะครับ ใผตี้มักอันตี้มันอ่อนๆ เปื่อยๆ ก็คั่วเมินเหียหน่อยนะครับ แต่อันนี้ผมบ่ค่อยมัก ก็คั่วหื้อมันพอสุกเหียสักกำนะครับ แล้วก็ปิดแก๊สตักใส่จานเตรียมเอาข้าวนึ่งกุยได้เลยครับผม บอกเลยว่ามันตึงเหมาะแต๊ๆ ครับ